วันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์ฟิตหุ่น 7 วันด้วยการกินทูน่าเป็นมื้อเช้าก่อนออกกำลังกายกันนะครับ โอเคครับเช้ามืดวันนี้นะฮะประมาณตี 4เลยวันนี้เราจะมาผัดกะเพราทูน่ากันนะฮะเอาให้ข้างบ้านตื่นมาด่าเลยนะฮะ เป็นไงฮะ
ฮึ่มฮึ่ม
ข้าวยำเกาหลีนะฮะจากซีเล็คทูน่าไปครับ อร่อยคั่วกลิ้งปลานะครับ
คั่วกลิ้งทูน่า คั่วกลิ้งปลาไปครับแซ่บๆยามเช้า
ปลาทูน่า เป็นไงครับ
สวัสดีครับช่อง
สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับวันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์ฟิตหุ่น
The Fan นะครับ
7 วันด้วยการกินทูน่าเป็นมื้อเช้าก่อนออกกำลังกายกันนะครับ
ครับผมต้องบอกนะครับว่าเราไม่ได้จะมากินเพื่อลดน้ำหนักหรือว่าอะไรนะครับเราจะกินเพื่อว่าจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็กล้ามเนื้อชัดขึ้นด้วย
ใช่ครับเราเลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะฮะ ซีเล็คทูน่าฟิตครับส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นตัวในน้ำแร่แหละฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโปรตีนที่ clean มากๆโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็ไม่มีกรดยูริกด้วย
หาเนื้อสัตว์มาแทนแบบพวกอกไก่หรือว่าเนื้อแดงอย่างอื่นมากนะครับเพราะว่าเนื้อสัตว์พวกนั้นมียูริกกินไปมากๆเราอาจจะแบบเจอความกังวลอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบตรวจเลือดมาแล้วยูริกสูงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เลือกเป็นทูน่าคือจบเลย clean เราก็มี2แบบเลยนะครับคือแบบที่เป็นสเต็กแล้วก็แบบที่เป็นแซนด์วิชนะครับ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปไปดูกันครับว่า7วันเราทำเมนูอะไรกันบ้างครับ
เช้านี้นะครับปั้นจะมาทำบีบิบับทูน่ากันนะครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับข้าวสวยอันนี้ใช้150กรัมนะครับเพื่อให้ปริมาณแป้งไม่เยอะเกินไปขั้นตอนที่2ตักกิมจินี่ กิมจินะครับกิมจิแท้นะครับไม่หวานเป็นขั้นตอนที่3ครับสาหร่ายนะครับ ในส่วนของโปรตีนนะครับปั้นเรียกเป็นทูน่าจากซีเล็คทูน่าฟิตนะครับเพราะว่าทูน่าเป็นโปรตีนที่ clean แล้วได้โปรตีนเต็มๆเลยนะครับ healthy สุดๆนะครับ เป็นแบบในน้ำแร่นะครับแบบให้ไม่อยากให้ข้าวยำเราแฉะแล้วก็ไม่ต้องเทน้ำแร่ลงมาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคนจะ อยากกินแบบฉ่ำๆเทมาด้วยก็ได้ครับนี่ผมเอากระป๋องนึงเลยนะครับ
หนึ่งกระป๋องมันกินได้2เสิร์ฟนะรู้สึกจะแค่120แคลเองถ้าเต็มกระป๋องอะ
คือมันเยอะมากแบ่งกินได้2มื้อ
แต่ว่ามันไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลแทบไม่มีเลย
ใช่ทูน่าเป็นโปรตีนที่ clean สุดๆท้ายขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้กลายเป็นข้าวยำนะครับเราก็จะบีบโคจูจังลงไปถ้าใครอยากได้ clean ก็ไม่ต้องเยอะนะครับแต่ผมเน้นรสชาติด้วยนะ จึ๊บ
ปึ๊บนี่ครับคนละจานเลยนะฮะยำไงดีถ้วยแล้วก็เล็กเหลือเกิน
อันนี้จริงๆถ้าคนที่แบบกำลังลดความอ้วนดูแลหุ่นนะครับต้องยอมนะข้าวเราต้องน้อยหน่อยแล้วก็เรียกเป็นโปรตีนแล้วก็ผักเป็นหลักนะครับ
เลือกโปรตีน ข้าวยำเกาหลีนะฮะจากซีเล็คทูน่าไปครับ อร่อย แล้วมันไปตัดเข้ากับพวกกิมจิโคชูจังยิ่งมีสาหร่ายด้วยนี่เข้ามาก คือต้องบอกก่อนเลยว่าปลาทูน่าถือว่าเป็นคลีนโปรตีนที่ดีแล้วนะ แล้วถ้าให้เราเลือกแบบแบรนด์อันดับหนึ่งเราก็ต้องเลือกเป็นซีเล็คทูน่าอยู่แล้วครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปกินแล้วไปลุยออกกำลังกายกันครับ
ลุย
โอเคครับเช้าวันนี้นะฮะเหมือนเดิมครับเราจะมาทำเมนูจากซีเล็คทูน่าฟิชกันนะครับนี่วันนี้ผมจะทำเป็นโอนิกิริคือเนื้อทูน่าครับมีทั้งโปรตีนสูงแล้วก็โอเมก้า3เลยพวกนี้สูงอยู่แล้วนะคือมีประโยชน์นอกจากมีโปรตีนยังบำรุงสมองอีกมีไขมันที่ดีด้วยครับนี่ครับผมกับน้ำสลัดลงไป นี่
น้ำสลัดเรียกเป็นแบบที่เราคิดว่าคลีนที่สุดแล้วก็เหมาะกับเรานะครับ
ใช่ครับน้ำเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรตอนเราไปโปะไส้เราก็จะตักไปแต่เนื้อทำโอนิกิริ
ต้องมีพิมพ์
มีพิมพ์ครับอุ้ยอ๋อคนโบราณเขาก็ทำพิมพ์ครับเชื่อผมดิ
อ่า
วันนี้ทูน่าผมแน่นไปไหมเนี่ยเน้นโปรตีนดีกว่าโปะเข้าไปด้านบนอีกทีนึงอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูครับ
<laughs>
นี่ครับ นี่เดี๋ยวคุณดูคุณจะอึ้ง
อ๋อเขาทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็อัด
มาปุ๊บโอ้ย
ไม่ใช่นี่ไงมันจะมาหน้าต่างอย่างนี้
หุย
ความไหมฮะ
ตบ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 เอาไม่ต้องตบเหรอ
ไม่ต้องนี่เห็นว่า
หุย
สาหร่ายนะครับแผ่นหนึ่งครับพับครึ่ง
ครับเครื่องครับ
ครับผม แล้วก็วางครับวางแล้วก็ห่อครับ
<laughs>
ห่อได้ห่อได้ห่อมาเป็นลูกก็โอเคแล้ว
อ่า โอ้
เห็นไหม ทำง่ายคือใครบอกอาหารญี่ปุ่นทำยากซื้อทูน่านี่ซื้อง่ายมากผมบอกเลยซีเล็คทูน่ามีขายทั่วไปเลยฮะนี่ครับ
โอ้โหเสร็จแล้วโอนิกิร
เสร็จแล้วโอนิกิริใช่ครับเดี๋ยวผม
ิ คือผมดูวิธีการทำอยู่หลายอย่างน่ากินหมดยกเว้นขั้นตอนการห่อสาหร่ายของคุณครับนี่ด้านหน้านะครับ
ครับผม
ด้านหลัง
โหเสียงสไลด์กรอบมาก เป็นไงฮะ
อร่อยเพราะว่าหนึ่งคือไส้เยอะด้วยผมว่าดีกว่าซื้อแช่เย็นมานะ
<laughs> แต่หกหมดแล้ว
มาในการกินโอนิกิริที่ถูกต้องนะครับ
ครับผม สุดยอดมากครับ ฟิตมากมีข้าวมีสาหร่ายมีทูน่า โอเคครับเช้ามืดวันนี้นะฮะประมาณตี 4เลยวันนี้เราจะมาผัดกะเพราทูน่ากันฮะเอาให้ข้างบ้านตื่นมาด่าเลยนะฮะ เคยกินทูน่าทุกวันนะฮะคลีนมีโปรตีนสูงเหมาะกับคนออกกำลังกายมากๆครับ
เฮ้ยนี่เอาจริงๆเราลีนขึ้นทุกวันเลยนะพวก
นี่ดูดิผมว่าผมหุ่นดีขึ้นนะขั้นตอนแรกนะกะเพราอันนี้ง่ายมาก ใส่กระเทียมลงไป พริกก็ใส่ลงไปฮะ โอ้โห ต่อไปนี่นะฮะพระเอกของเรานะฮะซีเล็คทูน่าฟิตนะฮะถ้าเป็นทูน่าของซีเล็คเท่านั้นอันนี้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะฮะเนื้อทูน่าเป็นก้อนๆเลยใส่ลงไปครับ
โอ้เนื้อน่ากินมากของเนี่ยถึงจะ balance กับพริกเนี่ย
ใส่สักสองครับใส่สักสองใส่คนหน่อยนะฮะ
หนึ่งกระป๋องกับโปรตีนมากกว่าอกไก่100 กรัมอีก
ใช่แถมแคลอรี่ต่ำมากครับตัวนี้แคลอรี่แบบ 100 แคลนิดๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมากินเงี้ยกับพริกกระเทียมมันก็ไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้น
ใช่ครับ
นี่ครับนี่โหนี่ข้างบ้านมีคนจามด้วย ข้างบ้านหรือพ่อ
ผมว่าคนวิ่งผ่าน
ปรุงนะฮะอันนี้ก็ปรุงนิดเดียวพอครับทูน่ามันจะมีรสชาติในตัวอยู่แล้วไงมันไม่ใช่น้อยครับนี้ใส่ไป
ผัดกะเพราอ่ะนะทำเหมือนผัดกะเพราอ่ะแค่เนื้อสัตว์เราคลีนอยู่แล้วไง
ใช่ครับส่วนซีอิ๊วดำผมขอไม่ใส่ดีกว่า โอเคแล้วครับต่อไปนะพระเอกอีกอันหนึ่งกะเพราครับ
ผัดจนกว่าจะสลดนะครับอันนี้
ใช่ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับกะเพราทูน่าต่อไปตักใส่จานนะครับ มื้อเช้าแซ่บๆแบ่งใส่ฟองเฟิบนี่จะโชว์ทีเฟิบน่ากินมากกะเพราทูน่าจากซีเล็คทูน่านะครับ
มาลองชิมฝีมือโป้งเลยโอ้ยผมต้องบอกว่าจริงๆหน้าตาดีกว่าที่ผมคิดไว้ทีแรกนะครับเนี่ย
หน้าตาดีเหมือนคนทำเห็นไหม
นี่เห็นปะดูพริก
เป็นไงฮะ
ฮึ
ว้าว โอ้เมื่อกี้ข้างบ้านจามไปสองที
อุ้ย เมนูอาหารคลีนนะสมมติติ๊กให้ติ๊ก30 วันผมจะติ๊กมาอันนี้มาประมาณ10 วันละ
ใช่ครับ
ไปครับอ๋อ
คือใช้วัตถุดิบง่ายๆอย่างซีเล็คทูน่าอะไรเงี้ยผมว่าโหทำกินได้ยาวๆใช่ไหมแค่เอาไปแบบประยุกต์หน่อย
ฮึ อุ้ยดีมาก เช้านี้นะครับเปลี่ยนมากินเป็นสลัดผักบ้างนะผมก็จะเรียกผักที่แบบครบให้ครบเลยนะครับนี่ก็จะมีผักใบเขียวนะครับเป็นผักกาดแครอทหั่นนะครับแล้วก็มะเขือเทศ
ครับผม
นี่ ส่วนโปรตีนของเราก็เหมือนเดิมนะครับเป็นซีเล็คทูน่าฟิตนะครับเป็นแบบแซนด์วิชนะครับ
แบบไม่น้ำแร่นี่คือ clean สุดแล้วนะ
ใช่ คือเหมาะกับคน healthy แบบพวกเรามากนี่เปิดมาปุ๊บ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่อยากให้สลัดจืดเราก็ไม่ต้องเอาน้ำแร่นะครับแต่จะมีติดมาก็ได้นะครับเพราะเป็นน้ำแร่มันก็ clean อยู่แล้วนี่ นี่ครับเมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับแถมดีต่อสุขภาพด้วยที่สำคัญโปรตีนสูงมาก ต่อไปก็น้ำสลัดนะครับผมเรียกเป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ฮึบ เฮ้ย ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
นี่นะฮะมาลองกินฝีมือปั้นกันนะฮะ ลองกินเลยนะฮะฟังเสียงกรอบ ต้องเรียกว่า fresh ใช่ไหมแล้วก็มีโปรตีนจากทูน่าผมว่าดีมาก
ตื่นเช้ามาปุ๊บเราไปกินอาหารประเภทแบบ หวานหรือแป้งจะจัดเลยอย่างเงี้ยทั้งวันเราจะหิวง่ายด้วยเพราะหนึ่งดูดซึมง่ายนะครับแถมมันกระตุ้นความอยากอาหารของเราไปทั้งวันเลยนะครับถ้าเป็นผักอย่างนี้จะทำให้ตอนกลางวันเราคุมน้ำหนักแล้วก็ความอยากอาหารได้ดีครับ
โอเคครับก็จบไปอีกหนึ่งเมนูกับซีเล็คทูน่าตัวนี้นะฮะ เป็นทูน่าแซนด์วิชในน้ำแร่นะครับเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันฮะ ครับผม
เช้าวันนี้นะครับเช้าเช้าแล้วนะครับก็ซีเล็คทูน่าฟิตเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมวันนี้ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้เปลี่ยนบ้างวันนี้เปลี่ยนเป็นเมนูที่อยู่คู่กับคนไทยมาจากคลีนด้วยวันนี้ผมจะทำเป็นข้าวผัดต้มยำทูน่าครับกระเทียมนะครับกระเทียมลงไป เตรียมไว้แล้วนะครับเครื่องต้มยำของเรานะครับตะไคร้ซอยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ตะไคร้ซอยพริกขี้หนูซอยนะครับ นี่ครับต่อไปผัดนะครับผัดจนหอมก่อนนะครับ ต่อไปครับใช้ซีเล็คทูน่าฟิตครับอันนี้เป็นแบบสเต็กในน้ำแร่นะครับโปรตีนสูงมาก
ครับผม
ต่อไปครับ มีน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวกระทะผมจะไหม้อยู่แล้วครับ นี่ครับ
ไปกี่กระป๋องฮะ
ใช้2กระป๋องครับ
ปูเข้ามาด้วยทูน่า
ใช่ครับ
หอมมาก
โอ้ยหอมมาก
โหเหมือนกินต้มยำทูน่า
ใช่ใช่มาใส่ข้าวไปเลย
ผัด ว่า
นี่ครับโอ้บีๆหน่อย คลุกทั่วแล้วนะครับเราก็ผัดบี้ๆไป นะครับ คลุกยังไงไม่ให้หก
หอมมาก
แต่หอมจริงนะ
หอมมากหอมมาก
เทเลยนะครับ ครับเพราะว่า
ข้าวประมาณคนละ100 กรัมเองนะ
ใช่มันจะฟูออกมาแล้วมันจะทำให้แบบการกินคลีนมือเล็กๆของคุณมันจะทำให้จุกขึ้นเมื่อขึ้น ยังไม่ได้เขี่ยเม็ดออกนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับข้าวผัดต้มยำทูน่านะครับ
ผมต้องบอกว่าหอมมากคือเป็นกลิ่นข้าวผัดต้มยำยังไงอย่างนั้นเลย ลองกินนะฮะ
ไปครับ
อร่อย อร่อยมาก
คือยังไม่ต้องมีมะนาวมันก็รู้สึกว่าเป็นต้มยำอยู่แล้วมันรู้สึกเผลอๆรู้สึกเหมือนหลอกตัวเองว่ามีรสเปรี้ยวด้วยเลยใช่ไหม
หอมหอมเครื่องต้มยำอ่ะใช่ คือเหมือนเป็นข้าวผัดต้มยำทะเลร้านดีๆได้เลยอ่ะเรายิ่งเป็นทูน่านี่คือมันมีประโยชน์กินง่ายใช่ไหมครับ คือให้ผมไปกินแทนแบบพวกข้าวผัดแบบตามโต๊ะจีนอะไรผมก็กินได้นะข้าวผัดทูน่าอย่างเงี้ย ซีเล็คทูน่านะครับคำนี้โตๆครับไปครับ
โต๊ะจีนต้องเข้านะครับ เช้านี้นะครับอีกวันหนึ่งที่ทำกับทูน่านะครับวันนี้เราจะกินเป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะครับกระปุกหนึ่งนะแบ่งได้2เสิร์ฟแต่ว่า ทั้งกระปุกเนี่ยมีโปรตีนถึง28 กรัมไม่มีไขมันเลยนะครับนี่
ครับ
เบอร์เกอร์ทำง่ายมากอันนี้เราจะไม่ใช้น้ำเขานะครับไม่เอาน้ำแต่ใช้มือควักเลย หู หอม หอมมากๆ ไข่ไก่นะครับอันนี้เป็นส่วนผสมของตัวแฮมเบอร์
โหอันนี้อย่างนี้ยิ่งมีประโยชน์เลยมีทั้งทูน่าทั้งไข่
เท่ากับอันนี้โปรตีนประมาณ30 กรัมเลยนะครับนี่พริกไทยนะใส่ไปนิดหน่อย ขยำไม่เข้ากันนะครับต่อไปเราก็จะไปย่างให้กลายเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปย่างให้กลายเป็นแฮมเบอร์ก่อนการไม่ติดนะเราจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วเหรอฮะ เฮ้ยนิดหน่อยอะฮะ
ไม่ใช่ครับนี่คลึงให้ทั่วปึ๊บเทกลับใส่ขวด
เทคนิคนี้นี่ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดขวดนะฮะ
ไปเองครับประมาณนี้นะไปครับนี่ ประมาณนี้ นะ
มีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับทีนี้กลับด้านเบอร์เกอร์แบบฟอร์มเตียนะปึ๊บ กลับตัวเดียวไว้
ตัวไหนยังไม่กลับ
ตัวนี้มันหนักอุ้ย <laughs> อันนี้ถ้าคนอยากกินเราก็เลือกขนมปังที่แบบยี่ห้อดีๆแล้วก็ดูสัดส่วนแป้งสัดส่วนเนยสัดส่วนอะไรดีๆนะนี่ ประกบปั๊บเสร็จและมื้อเช้าคลีนโปรตีนสูง
นี่นะครับเบอร์เกอร์จากปีเล็กทูน่าฝีมือปั้นนะครับนี่
นี่
ไม่ทำง่ายกว่ามัน
<laughs>
อร่อยไม่กระด้างนิดๆฮะแต่ว่าคุณใส่พริกไทยแล้วมีไข่ด้วยมันนุ่มขึ้น
อ๋อแล้วมันหอม
แล้วมันหอมขึ้นใช่ฮะ
เฮ้ย
ขอให้คำนะฮะ กินก่อนออกกำลังกายดีมากเพราะเบอร์เกอร์มันย่อยง่ายทูน่าก็ย่อยง่ายกินเสร็จปุ๊บมีแรงปั๊บ ครับผมเมนูวันนี้นะฮะทำอาหารใต้ครับคั่วกลิ้งปลาทูน่าครับเราเลือกใช้เป็นปลาทูน่าเลยง่ายอร่อยมีประโยชน์ด้วยนี่ขั้นตอนแรกนะใส่พริกแกงคั่วกลิ้งลงไปครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น ซีเล็คทูน่าฟิตนะครับเป็นแบบแซนด์วิชในน้ำแร่นะครับนี่บอกว่าตัวนี้ไขมันต่ำโปรตีนสูงมากต่อไปผมจะใส่นี่เลย
อ๋อน้ำลงไปผัดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เทน้ำลงไปผัดคือบางที่เขาต้องเติมน้ำเปล่ากันแต่ว่า ไปครับ
โอ
โอ้เห็นไหมคือเดี๋ยว
้
ผมจะออกสีใส่พริกแกงเพิ่ม
อ๋อ
หอมพริกแกงมาก
ไม่ทันเลยแต่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
จริงๆปกติผัดนะครับผมบอกให้น้ำปลาซอสปรุงรส อร่อยแต่ถ้าใครอยากได้หอมแบบซีอิ๊วดำด้วยก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป
ได้คั่วกลิ้งปลามากินแบบง่ายๆแล้ว โอเคครับสุดท้ายนะพอเริ่มแห้งแล้วเติมความหอมด้วยใบมะกรูดซอยลงไปครับ เอาให้เหมือนข้าวแกงอุ้ยคุณแม่ลืมซอยเนี่ย
หมกอะไรครับนี่
นี่ เตรียมข้าวไว้แล้ว2เสิร์ฟเหมือนเดิม ทูน่า2กระป๋องครับผม
เมนูนี้300แคลโปรตีน28
คั่วกลิ้งทูน่านะครับ
โอ้ยมาชิมเมนูโปรดนะครับคั่วกลิ้งทูน่า
คั่วกลิ้งปลานะครับ
คั่วกลิ้งปลาไปครับแซ่บๆยามเช้า
ปลาทูน่า มันเป็นไงครับ เป็นไง
เฮ้ยถูกใจมาก
ตัวทูน่าแซนด์วิชเนี่ยจะมีความฟู
ครับผม
อยู่แล้วเนื้อจะป่น
นี่นะครับดูนะครับ คั่วกลิ้งทูน่านะครับ โปะข้าวสวยร้อนๆนะพริกแกงใต้นะครับโตไปครับ
คือเช้านี่หาแกงปักใต้กินยากมาก
เลือกร้านอาหารที่เป็นมื้อเช้าผมจะเลือกข้าวแกงปักใต้อันนี้เหมือนกลับไปสมัยเรียนเลยแล้วก็แซ่บด้วยมีประโยชน์ด้วย
ครับผม
ก็ครบไปแล้วนะครับ7วันเห็นไหมครับผมว่าทูน่าทำเมนูได้หลากหลายกว่านี้อีกนะสำหรับใครที่แบบอยากเพิ่มอะไรอยากกินคู่กับอะไรก็ไปเอาไปทำกันได้อันนี้วันที่8วันที่9ผมว่าก็ยังทำกินเป็นมื้อเช้าอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ
คือมันทำเมนูได้หลากหลายมากไงอย่างที่เห็นก็จะมีทั้งสลัดจะมีเป็นคั่วกลิ้งเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งได้หมดเลยคือ
ใช่ครับผลประกอบการ7วันคุณกินเข้าไปแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
น้ำหนักของโป้งนะฮะเหลือ 58.9 ฮะแต่ว่าที่สำคัญเลยนะโป้งว่าแบบรู้สึกว่าหุ่นอ่ะมันดูแบบฟิต firm ขึ้นแล้วถ้าสังเกตดูดีๆตอนถ้าเทียบกับวันแรกๆเงี้ยคือหน้าตาโป้งแบบดูเล็กลงแล้วก็ดูเหมือนกับสุขภาพดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นทั้งตัวนอนหลับง่ายขึ้นด้วยแล้วก็กล้ามใหญ่ขึ้นด้วย
ของปั้นนะครับน้ำหนักเท่าเดิมเลยนะ64กว่าๆแต่ว่าที่สังเกตเลยคือนี่หน้าก็เล็กลงแล้ว
ครับผม
กล้ามเนื้อมาเต็มนะกระชับขึ้นแบบ
มัน firm ขึ้นนะ
นั่นปัก
firm ขึ้นจริง
มันแบบลายกล้ามเนื้อลายอะไรก็คือรู้สึกว่าที่ลดไปอ่ะ
ซีเล็คทูน่าฟิตนี่ช่วยได้จริงๆสำหรับสายสุขภาพหรือว่าสายลดน้ำหนักอะไรใช่ไหมหรือว่าคนที่เพิ่มกล้ามเนื้อเหมาะหมด
ใครที่อยากลองกินนะครับจะได้มีสุขภาพดีๆนะครับแล้วนึกเมนูไม่ออกนะครับก็เข้ามาดูช่องเราได้นะครับก็คือ7วันหรือว่าเมนูอื่นๆผมจะแปะลิงก์แล้วก็ QR code ไว้ให้นะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ The Fadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ